นี่ เดี๋ยวเด้อจ้า <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> อยู่ดีมีแฮงกะอยู่แดงมี ลืม ว่าหั่นนั่นพ่อใหญ่อ้วนโทรมา <laughs> เที่ยวโทรหาแต่กันอยู่นี่ล่ะ สองเฒ่า งึดหลาย <laughs> ข้อยก็คิดนำลาว ลาวก็คิดนำข้อยพอลาว อันนี้ก็ได้ โอ้ย งึดหลาย อุ้ย ซุปบักเขือยังตำฮอดก็บ่แหลกพุ้นน่ะ ซุปบักเขือ ลืมบอก ซุปบักเขือ แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง ทุกอย่างหาเก็บข้างฮั้ว หาเก็บริมฮั้วเลาะบ้านมากินมื้อนี้ ผักกับก็ยอดบักม่วง ผักกระโดน ผักบุ้งเหลือมื้อวานมาแต่นาล่ะ สิมาเว้าหนึ่งสู่หมู่เจ้าฟังนำ มีพี่เพิ่นขอมา พี่ๆ น้องๆ เพิ่นขอมา เพิ่นบอกว่า ให้ถ่ายบรรยากาศตอนซ้อมรำวงมาให้เบิ่งนำแหน่ว่าซั่น ช่วงนี้งดแล้วจ้า งดซ้อม งดทุกสิ่งอย่าง งานรำวงที่รับไว้ก็เลื่อนไปซะก่อนพี่น้อง เลื่อนออกไปแบบบ่มีกำหนดเลยจ้ะ โควิด-19 หายมื้อใดพู้นล่ะจั่งมาว่ากันใหม่ ตกใจเบิด นึกว่าหนอน ยอดบักม่วงอ่อน กินกับก้อยแซ่บๆ เลยนะ มันสิออกขมๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ขมแฮงคือยอดผักกะเดา ลุงตู่เพิ่นแฮ่งประกาศ พ.ร.บ. ฉุกเฉินแล้ว มีผลมื้ออื่นบ่ แม่นบ่ มีผลวันที่ 26 แม่นบ่ ตามที่ข้อยเบิ่งข่าวนะ ถ้าข้อยจำบ่ผิด ถ้าจำผิดก็ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง ช่วงนี้มีหยังก็หากินไปซะก่อน ขม ขมอำลำ สุดยอดเลยจ้ะ แนวกินบ้านๆ เฮา หาเก็บอยู่นำรอบบ้าน แกงแต่ขี้เหล็กซื่อๆ เด้นี่ บ่ได้ใส่หนัง บ่ได้ใส่แคบหมู บ่ได้ใส่หยังเลย บ่มีหมูเลย อุ๊ย ยอดบักม่วงอ่อนแซ่บๆ ยังมีคนว่าให้ข้อยอยู่ ถ่ายคลิปเสย บ่สะทกสะท้านนำอีหยังวะ เอ้า เฮาก็ป้องกันอยู่ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดหยังซะเลยพี่น้อง แต่ว่าคันสิไปคิดไปเครียดไปซีเรียสอิหยังหลายเนี่ย มันจั่งปวดหัวปวดประสาท เพิ่นแนะนำอิหยังเฮามา เฮาก็ทำตามที่เพิ่นแนะนำมา ที่คุณหมอเพิ่นแนะนำ แม่นบ่ คุณหมอเพิ่นแนะนำอิหยังมา เฮาก็ต้องทำตาม ปฏิบัติตามแล้ว ถ้าเฮาเฮ็ดตามที่เพิ่นบอกแล้วแล้ว เฮาก็อย่าสิไปคิดอิหยังหลายพี่น้อง แฮ่งซีเรียสหลายแฮ่งปวดประสาท ดูแลสุขภาพเฮาให้มันแข็งแรง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินผลไม้ที่มีวิตามินซีหลายๆ บักส้มเขียวหวานข้อยทันละเบิดอยู่ ซื้อมา 8 กิโลมา ยังเพียบเลย ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นไวๆ เนาะ มื้อคืนนี้ข้อยหยอกพ่อใหญ่อ้วนมื้อคืนนี้ <laughs> ให้อยู่ระยะห่างกัน 1 เมตร กินข้าวอิ่มแล้วสิเข้านอนบัดทีนี้ เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งข่าวหยังแล้วสิเข้านอน <laughs> ลาวล้มหัวลงข้อยละจาดลาว ลาวตื่น ลาวเทิงสูนเทิงอยากหัว ข้อยว่า 1 เมตร ข้อยว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า ตื่นหมด ว่าซั่นว่า แกงผักขี้เหล็กใส่ผักขา สุดยอดเลยจ้ะ ผักขาต้นอยู่หน้าเฮือนละแตกยอดอ่อนเอเล่เลยหยังวะ ตาสะออนคือหยังนี่ หยุดละ ต้องกินต้องไป นี่ดอก ไปรอกินผู้เดียวหลังไมค์ดีกว่า บักม่วงอ่อนแซ่บ แซ่บอีหลี เอาแต่ยายจ่อยไปส่งเข้ามา ซอยซอย นกแตรแตรบินขวมสังกะสี มีหมีติดตัว เหมือนมีรถทัวร์ 100 คัน จั่งซี้กะว่าสอย ตุ๊กตาหมี หมีคือตุ๊กตาหมี สะคิดลึก ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 เด้อจ้า สู้ๆ นะทุกคน อุ้ย